กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยครับ วันนี้อยู่กับผม jojo CB Game ครับนะครับ ก็วันนี้ผมก็จะมาเล่นบ้านกากๆให้ดูกันนะครับ เล่นบ้านกากแล้วผมก็จะจัดบ้านใหม่ด้วยครับ แค่นี้ก่อนนะครับ แป๊บนึงครับ เอาครับ นี่บ้านใครวะแม่ง บ้านสีใช่ไหม จำชื่อไม่รู้จัก บ้านอยู่ไหน เดี๋ยวครับผมขอไปดู ตัวนี้ใช่ไหมขอเข้าไปดูบ้าน บ้านรูปสีครับ ก็ ถือว่าดีครับผมบ้านรูปสามเองครับ ผมอยู่แคนใครแม่ง ผมไปอยู่แคนไหนผมก็อยู่เลยครับ ก็เงินผมไม่มีเยอะ ผมก็จะ เก็บเงินขึ้นบ้านสีครับ ก็ โอเค เดี๋ยวไปตีบ้านเขาก่อนเดี๋ยวจะมาจัดบ้านให้ โอ้ my god ฐานนี้ดีไหม ไม่หรอก รถฐานนี้กากแม่งตีข่าวเดียวก็แตกแม่ง แต่ฐานนี้โอ้ มันก็มีเยอะเอาฐานนี้เลยเว้ย จักไปแม่งเลย กำแพง โตเก็บเงิน ยิงธนู ย้าย ตี ผ่านแน่นอนครับ เชื่อใจผม ก็เล่นกาก ผมก็เล่นกากอยู่แล้ว ถ้าเล่นโหดต้องขอโทษด้วยครับ ผมก็เล่นอยู่3 ID เดี๋ยวผมจะไปเล่น ID ที่ บ้านเดือสี แน่นอนครับ ผ่านชนะ ไม่ต้องพูดชนะแน่นอน ผ่านแล้วครับ ชนะแม่ง ผ่านจริงๆ เสร็จสิ้น เนี่ยยังอีก 5,000 บาท แล้วกันเดี๋ยวก็จะจัดบ้านใหม่เลยนะครับ จัด ไม่รู้ ไม่รู้ จัดนี้ครับ ตรงนี้เขา ตีไม่เข้าเลย ตีไม่เข้าตีเข้าเลย นี่อีกชั้นหนึ่ง นี่ครับ ใช่แบบนี้ใช่ ตัวนี้อยู่นี่ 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 ไหนอีก ตัวนี้อยู่นี่ ใช่ ตัวนี้ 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 จัดไม่โหด อย่าว่าผมนะ ตีไม่จัดไม่โหดสักเท่าไหร่ เพื่อนผมเล่นหมด เพื่อนผมเล่นเยอะมาก เยอะมากแล้ว นะ นี่อยู่นี่ ตัวนี้อยู่นี่ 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 นี่ แบบนี้ แล้วก็มาแบบนี้ แบบนี้ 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 ไม่โหดหรอกจัดฐาน จัดฐานกราฟ แบบนี้ แบบนี้ก็เสร็จสิ้นบริบูรณ์ นะครับ เสร็จสิ้น โหดไหมล่ะ จะได้แค่นี้แหละ นี่อะไรมัน อยู่บ้านฤาษีสุดยอด เดี๋ยวผมจะมาสลับไอดีก่อนนะ สลับไอดีบ้าน เวล4รอก่อนนะ คลิปนี้ก็ ไม่นาน เดี๋ยวก็เสร็จ ตัวที่สอง ช่างตัวที่สองเลยว่า ล็อกอิน เสร็จสิ้น แล้วก็ จะเข้ามา บ้านเวล4ไอ้มาตีบ้านกู ได้กี่ดาว ได้2ดาวอยู่ปีศาจบอลลูนแมง11โตแมงบอลลูน แล้วฐานที่ผมจัด โอ้ โอ้ โอ้แม่ง โอ้ โอ้ ไม่สู้แม่งได้2ดาวอยู่ ฐานที่ผมจัด กากไหมล่ะ นี่ครับฐานที่ผมจัด อัพตัวนี้แม่งเลย นี่ครับ แล้วล่ะ นี่ ตัวนี้ ออกนี่แล้ว ผมจะไป อยู่แคนไหนดี แคนตัวนี้มีไหม อ้าวแคนตัวนี้มีเฉยทราบ โอ้ไม่รู้แม่งเดี๋ยวอยู่อันดับสุดท้ายไม่สู้ พออยู่ได้อยู่ตัวนี้ อยู่อันดับ4ตัวนี้โหดไหมวะ โอ้โหบ้านห้าปีศาจแม่งโคตรโหด และคลิปนี้ครับ ก็คลิปนี้ผมต้องจบลงไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ ถ้าชอบ ถูกใจก็ กดติดตาม ไม่ติดตามก็ได้ กดออฟไลน์หรือโหลดไว้ดู ติดตามก็ได้อีกครับ